สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอ วีออส คันหนึ่ง ทรงแปลกๆเลยขอพี่เขาเข้ามารีวิว เหมือน วีออส ตัวนี้จะเป็นปีสองพัน ปีสองพันเดี๋ยวต้องถามเจ้าของแบบอันนี้ปีสองพันอะไรนะ สองพันสิบเออเครื่องอะไรนะ หนึ่ง เอ็น แซด อืมผมก็ไม่ค่อยรู้เชิงลึกเท่าไหร่ มีเจ้าของครับเจ้าของ รถคันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
โอ้เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกัน ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง อ่าช่างเถอะปล่อยผ่านไป เครื่องยนต์มีอะไรแล้วบ้างเนี่ย
เครื่องยนต์เดิมทุกอย่าง
เดิมทุกอย่าง อืม อืมเหมือนซ่อนหมกเม็ดไว้ข้างในนี่เนี่ยอันนี้จานเบรกเลยเนี่ย
เอ่อ
ปั๊มอะไรเนี่ย
แลมโบ้ของ จีทีอาร์
อืม อืม เหมือน จี ที อาร์ เลยเหรอ
ใช่น่าจะเป็น
สี่ pot ใหญ่
สี่พอร์ตใหญ่
จานใหญ่ แต่ยางนี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอันนี้ยางอะไรยางซิ่งใช่ไหม
รถใช้งานรถใช้งาน
โอ้นี่ยางซิ่ง
รถใช้งาน
อืมเลขสองหนึ่งนี่คือเลข
หวยออกไงงวดนี้
เลขอะไร อ๋องวดงวดนี้ออกแน่
หวยออก แน่นอน
แน่นอน ให้ดูข้างหน้าหน่อยนะครับ อืม ด้านหน้าทรง part เหมือน จี ที อาร์
ใช่
จี ที อาร์ จี ที อาร์ อาร์ สามห้า ไฟหน้านี้มันเป็นดีไซน์ของมันใช่ไหม อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
โปรเจคเตอร์
อ๋อ อะไร
อันนี้ยังไม่ได้ขัด
ยังไม่ได้ขัด
ส่วนใหญ่จอดจอดจอดอย่างเดียวไงจอด
อืม
จอดตากฝนตากแดด
จอ
ไอ้ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วเนี่ย
หรือว่าทำไอ้โคมเหลือง <laughs> หรือว่าทำโคมเหลืองไว้
เหลืองปกติไง
อ๋อ
เหลืองธรรมชาติ
เหลืองธรรมชาติ ทำยากใช่ไหมอันนี้
ทำยากทำยาก
ต้องใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลาอย่างน้อยเจ็ดแปดปีอ่ะ
<laughs> ห้องเครื่องมีอะไรบ้างเนี่ย
ของเครื่องก็ไม่มีอะไรเลย มีกองใบเดียว
มือ
ซื้อจาก Lazada
อะไร
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท อืมโอ้ทั้งคันนี่สวยแค่กองใช่ไหม
ใช่ เพิ่งซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
อืม สั่งได้ใน Lazada
แท้จาก จีน
จากจีนแน่นอน
หนึ่ง เอ็น แซด ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพิ่มเติมอะไรเนี่ย
เพิ่มเติมแก๊สนิดหน่อย
โอ้โหแก๊สหัวฉีดช่วงนี้เป็นยุคประหยัดนะ
ใช่
ยุคประหยัด
ยุคลุงตู่ต้องต้องอยู่ได้ไงต้องใช้แก๊ส เมื่อก่อน
น้ำมันราคาแพงใช้ไม่ค่อยได้
ก่อนเคยแรงนะเมื่อก่อนเซ็ตโบ
นี่ เซตโบนี่กี่ม้า
อ่า ร้อยเจ็ดสิบม้า
อืมจะแรงไปไหน
ในกระเป๋าอีกห้าสิบม้า
จะฮะ ห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยรกๆปล่อยหนูเข้าไปนี่หนูออกไม่ได้เลยนะเนี่ยรกจัด
เดิมลกๆ เดี๋ยวว่าแต่หนูเลยแมงสาบก็ยังออกไม่ได้เลย
<laughs> เออ
มีอะไรมีแค่เปลี่ยนหม้อน้ำ นั่นเอง
อืม
หม้อน้ำ
หม้อน้ำมิเนียม
มีเนียม แค่นั้น
แค่นั้น ร้อนเหมือนเดิม
ก็ความร้อนก็ปกติ
อืม
ใช้งาน
นึกว่าร้อนเหมือนเดิม ด้านหน้าก็มีแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้
มีแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
ภายในอ่ะภายในอ่ะ แหมฟ้าฝนเป็นใจเหลือเกิน
ภายในก็มีเบาะหนึ่งคู่
เบาะอะไรนั่นน่ะ
เบาะบาย
อืมเบาะบายนี่ของ
ของญี่ปุ่น
ไม่
แท้ญี่ปุ่น
ใช่ญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อใช่ไหมเนี่ย
ใช่สติ๊กเกอร์ลอกหมดแล้ว
อ๋ออันนี้ขโมยของใครมาเหรอ
เพิ่งตัดตัดใส่ใหม่
ไปไหนก็ไม่มีอะไรเลยมีเบาะบาย
ไม่มีอะไรมีเบาะ มีพวงมาลัยครับนะพี่
เฮ้ยอันนี้อันนี้เบรกมืออะไรเนี่ย
แต่มือใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
เสีย
อืมแล้วใส่ทำไมครับเนี่ย
ใส่ไปดูเล่นเฉย
อืม
ปกติไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเบรกมือ
ดิฟฟี่มีสี่ตัว
ดิฟฟี่สี่ตัวปลอมล้วนๆ
อืมอย่าไปใส่ของแท้เลยเดี๋ยวเขาขโมยเอา โอ้พวงมาลัยมีพวงมาลัยด้วย
อะไรนะที่
นาดี้
ปลอมลาซาด้า
นะ โอ้โหก็ว่าอยู่อันนี้เป็นรุ่น limited ใช่ไหมเนี่ย
ก๊อปเกรดเอ
อันนี้ให้ตัวได้นะ
ให้ตัวได้ เสียเสียมันเสีย
เออ โอ้นี่ของขลัง
แล้วก็มี ชุด
อ่าแคปล่าลอยน้ำ
อ่า
ทุกจุดเลย ตรงนี้ด้วยหัวเกียร์นี่หัวเกียร์นี่นี่เน้นโบราณ
โบราณวีโก้
จับถนัดมือดีใช่ไหม
หัววีโก้
โอ้โห อืมอ๋อนี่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 เมื่อก่อนติดเทอร์โบจริงครับ มี timer เทอร์โบหรือเพิ่งเอามาติดก็ไม่รู้
ติดนานแล้ว
<laughs> ไม่มีอะไร
เมื่อก่อนมี เอ่อ
ปรับ boost แกดดี้
บูทแกดดี้
ก็ไม่มีอะไรแค่นี้
ขายยกเซตไปแล้ว
โดนหลอกซื้อ
ไอ้คนถ่ายแหละหยอกหลอกหลอกให้ซื้อหมด ปั๊มมีปั๊มหน้าหลัง
อืมเดี๋ยวดูด้านหลังกันนั้นด้านหลังอะไร
หลังไม่มีอะไร ของเด็ก
อืม
เอาไว้ให้ลูกนอน
เออโอ้โหด้านหลังนี่ Kevlar ด้วย
แถบแรกแท้ญี่ปุ่น
อืมใช้ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ แท้ญี่ปุ่น สั่งมา
อืม
กว่าจะได้สองสามเดือน
สองสามเดือนสองสามเดือนนี่ไง ติดที่ตังค์หรือติดที่
สิ่งที่ขนส่ง
<laughs> ขนส่ง อ๋อติดที่ขนส่ง
ก็มีสปอยเลอร์หลังลอกหมดละ
อืม
ตากแดดตากฝนลอกหมด
อืมลายนี้ไม่ได้ทำง่ายๆนะต้องใช้เวลาหน่อย
ใช่
ต้องตากแดดนานซะด้วย
ไม่ค่อยมีที่จอด
หางหลัง
นี่ไฟท้าย
ไปท้ายอะไรปีกนก
รถ
ปีกนก
สวยๆแจ่มๆ
อันนี้กดท้ายเนี่ยวิ่งสองร้อยนี่เป็นไงเนี่ย
สองร้อย
ยกหน้าเลยวะเนี่ย
โอ้โหบินน่ะบินน่ะมีปีก
มีท่อท่อทำอะไรบ้างเนี่ยท่อทั้งเส้นเลย
ท่อยกเส้น
เส้นออกคู่หรือออกข้าง
ออกเดียวออกเดียว
ออกเดียวครับอันนี้ใส่หลอกใส่หลอก
สายหลอก สายหลอก
ด้านข้างก็ไม่มีอะไรไม่มี
ไม่มีอะไรมีตีโป่งออกมาแค่นี้เอง
มีมะม่วงด้วย
นิดหน่อย
อ๋อมีพาร์ทรอบคันตีโป่ง
นี่ ทางรอบคัน ตีโป่ง
มีตีโป่งรอบคันอันนี้สภาพนี่
ใช้งานไง
เน้นใช้อย่างเดียว
เป็นใช้อย่างเดียวตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาดูแล
นี่
ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเลย
ใช่ครับผมเห็นผมก็ว่างั้นแหละ
นี้ใช้งานไปก่อน เดี๋ยวไปเก็บเนียนๆแล้วค่อยมาคุยกันอีกที
นี่
เดี๋ยวขอเก็บ
อีกอีกอีกนานไหมอีกนานอีกนานไหม
ช่วงลงช่วงล่าง อีกประมาณ สองสามเดือนน่ะ
อือหือ
เดี๋ยวไล่เก็บไปทีนิด ทำเองครับทำเอง
เน้นทำเอง
ไม่เน้นช่าง
ไม่มีตังเข้าเนี่ย
ช่างแพงไง
ประหยัดได้ประหยัด
เออประหยัดได้ประหยัดยุคลุงตู่ธรรมดาแหละ ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้
อันนี้แหละครับ เอาเวลาไป
ไปกินเหล้าเถอะครับ
กินเหล้าดีกว่า
อย่ามาดูเลย โอเคแค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คันต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิว ซี อาร์ แซด จอดเก็บ เก็บจนแบบว่า เก็บนานอะนานมาก เห็นเขาไม่ขยับมาเป็นปีละ โอเคแค่นี้ ผมครับ